สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พูดถึงบุญกิริยาสามนะครับ ก็พุทธองค์ก็ได้กล่าวเอาไว้เรื่องบุญกิริยาสามนะครับ หนึ่ง ทาน สอง ศีล สาม ภาวนานะครับ สัตว์ ที่ จะไปเกิด ในผืนนา เลวนะครับภพโลก ชาติมนุษย์นะครับ ก็คือ สัตว์ที่ทำบุญกิริยาสองนะครับ ก็คือทานศีลนะครับ ก็ทานนิดหน่อยศีลนิดหน่อย นะครับ ก็จะได้มาเกิด ในภพโลกชาติมนุษย์ ที่มีส่วนเลวนะครับ ส่วน สัตว์ที่ ทำทาน มาก ศีลมาก ก็จะมาเกิด เป็นมนุษย์ที่ มีส่วนดีนะครับ เป็นคหบดีนะครับ บ้าง อยู่ใน ตระกูลสูง นะครับ มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่นะครับ ส่วน <coughs> สัตว์ที่ ทำทานนิดหน่อย แต่ แต่ทุศีลนะครับ ก็จะไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานนะครับ แต่ก็ได้ทรัพย์ ของสัตว์เดรัจฉานนะครับ ส่วนสัตว์ ที่ ทำทานอย่างยิ่ง ศีลอย่างยิ่งนะครับ ก็จะได้ไปเกิด เป็นเทวดา ชั้นกามภพ ในผืนนาเลวนะครับ สูงกว่ามนุษย์ คือชั้นสูงสุดของผืนนาเลวก็คือเทวดา ชั้นกามภพนะครับ ส่วนสัตว์ที่ ทำทาน โดย ดิเรกนะครับ และศีล โดยดิเรกนะครับ ก็จะไปเกิด เป็น ราชา แห่งเทวดาชั้นกามภพนะครับ อันนี้คือ นี่คือบุญกิริยาสองนะครับ ซึ่งอยู่ในผืนนาเลวนะครับ ส่วนเทวดา ชั้น ผืนนาปานกลาง และ เทวดาชั้นผืนนาดีนะครับ ก็คือ ภาวนานะครับ บุญกริยาที่สามนะครับ ถ้าตายในระหว่างฌานนะครับ ปฐมฌานจนถึงจตุฌาน ก็จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้น มีรูปนะครับ และ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมภาวนา ได้อารูปฌานนะครับ เมื่อตายในระหว่าง อรูปฌานก็จะได้ไปเกิด เป็นเทวดาที่ ไม่มีรูปนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือดวงจิตดวงสุดท้ายนะครับ ไปเกาะอะไรนะครับ ในสี่ ขันธ์นะครับ นั่นแหละ คือ อุบัติ หรือภพ ที่ไปเกิดนะครับ